วันนี้นะฮะกับการคุยกันกับอัปเดตใหม่ของเกม NIKKE นะครับผมวันนี้มีตัวใหม่มานะครับผมก็ตัวละครของชวายนั่นเองนะครับนี่ในตัวของชวายนะครับผมชวายเนี่ยอยู่ทีมเดียวกันกับไอและก็ไลนั่นเองนะฮะก็ทีมคุณหนูนักเรียน ยังไม่ได้ดูรายละเอียดของตัวละครเลย ถามว่าเปิดไหมก็คงเปิดแหละครับผมเพราะว่า มันจะได้ครบทีมเปิดเปิดไว้ไว้ก่อน นี่ปืนคู่ด้วยเป็นไงล่ะ โอ้ลูกซอง ทำไมไม่ยิงแบบปุงปังปุงปังปุงปังเนาะไหนๆก็จะเป็นลูกซองแบบ อุตส่าห์ถือลูกซองสองมือ ลูกซองสั้นด้วยนะนี่ยังไง น่าจะยิงแบบตุ้มตั้มตุ้มตั้มตุ้มตั้มไปเลยอันนี้ก็ยิงทีละอันนี้เฉยเลย ไอตัวจิบิก็น่ารัก คือทรงเธอเท่อะคือแบบ จะพูดว่าไงดีอะ เนี่ย เท่อะ ใส่แบบรองเท้าเหมือน จะแปลงร่างเหมือนเฮนชินเป็นไรเดอร์เคกอะไรก็ว่าไป มาดู detail ของตัวละครกันหน่อยดีกว่านะครับ detail ของตัวละครอยู่ที่ burst หนึ่งนะฮะแล้วก็เป็นสาย support ธาตุสายฟ้า แล้วก็อยู่บริษัทอิลิเชียนนั่นเองนะฮะ ไหนดิลูกซองก็คงยังเหมือนเดิมแหละโอ้บรรจุเก้านัดก็เหมือนกันนะครับ reload หนึ่งจุดห้า ทั่วไป damage ก็เหมือนกันแหละ มาดูที่ skill กันบ้างดีกว่านะครับ เงื่อนไขเดียว pure ๆเลยว่ะเปิดใช้งานเมื่อเข้าสู่ burst เต็ม ส่งผลกับพันธมิตรทั้งหมด damage ยิงทะลุเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จำนวนหนึ่งนัด แล้วก็ damage ยิงทะลุเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสิบวินาที ทำไมมันซ้ำกันนะ damage ยิงทะลุเพิ่มขึ้นอันนี้ก็ damage ยิงทะลุเพิ่มขึ้น อันนี้เพิ่มขึ้นหนึ่งนัดอันนี้เพิ่มขึ้นสิบวินาทีตกลงมึงจะเพิ่มหนึ่งนัดหรือมึงจะเพิ่มสิบวินาทีกันแน่ อันนี้เดี๋ยวค่อยไปดูไอตอน test ตัวละครอีกทีหนึ่งแล้วกันนะฮะ อันที่สอง เปิดใช้งานหลังจากโจมตีเข้าเป้าห้าครั้ง ส่งผลกับพันธมิตรทั้งหมดฟื้นฟูเลือดของที่กำบัง เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้อัพอันนี้คืออัพเต็มเลเวลสิบเลยนะ แล้วก็เงื่อนไขที่สองเปิดใช้งานเมื่อเข้าสู่ burst เต็มส่งผลกับพันธมิตรทั้งหมดอัตรา critical เพิ่มขึ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ห้า วินาที น้อยจังอะ ไหนๆก็ buff แล้วก็น่าจะ buff สักสิบวินาทีให้มันเต็ม burst ไปเลย buff แค่ห้าวินาทีเอง เสียดายจัง skill burst เปลี่ยนอาวุธที่ใช้งาน เวลาชาร์จ หนึ่งจุดห้า วินาที damage ห้าสิบหกจุดห้าเก้า ของ Attack damage ชาร์จเต็มคือ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ความจุกระสุนคูความจุกระสุนเคยยิงได้หนึ่งนัด เอฟเฟกต์เพิ่มเติมคือยิงทะลุ skill burst ส่งผลกับพันธมิตรทั้งหมด damage ทะลุเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วินาที อ่า อันนี้เพิ่ม สิบห้า สิบ วินาที ใช่ไหม skill หนึ่ง เพิ่ม สิบ สิบ วินาที เพิ่ม damage ยิงทะลุ ตัวไหนบ้างล่ะที่ยิงทะลุแต่เนี้ย หลังจากที่อ่านดูแล้วเนี่ย ก็เอามาเล่นกับใครวะ เดี๋ยวก่อนนะ burst หนึ่ง เอาไว้ยิงทะลุอ่ะ ยิงทะลุเดี๋ยว ที่เรารู้ๆก็คือยิงทะลุก็จะมีนี่ หมวกแดงใช่ไหม หมวกแดงเนี่ยยิงทะลุแน่ๆ ยิงทะลุตั้งแต่เกิดเลย แล้วก็ใครอีกที่ยิงทะลุได้ นี่ไง นี่ทิวิสเตอร์ อันนี้ก็ยิงทะลุ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ยิงทะลุเหมือนกัน แล้วก็นากะ นากะมี buff ยิงทะลุวะจำไม่ได้ อ๋อ มีไง แต่ว่าส่งผลกับตัวเอง นากะยิงทะลุ สิบ วินาที เบอร์สอง ก็ตามนั้นครับผม ตัวละครที่ยิงทะลุ คือมันเป็น buff ที่ทำให้เออมันทำมันเป็น buff ที่ทำให้ไอตัวละครที่ยิงทะลุอ่ะ ยิงแรงขึ้น ไอกระสุนทะลุมันจะยิงแรงขึ้นใช่ไหม เออ แต่ทีเนี้ยเราก็ไม่รู้ว่ามันคุ้มค่าไหม เดี๋ยวค่อยไปลองอีกทีนึงแล้วกัน มา โอเค ทีนี้เราก็มาเปิดตัวก่อนดีกว่าว่า จะได้ไหมนะฮะ ได้ง่ายๆก็ดีไป ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง อือหือ เงียบฉี่ ข้ามไป จัดไปอีก เก็บสะสม ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง อ้าว หนึ่ง อื้อหือ เงียบฉี่ ยี่สิบผ่านไป สามสิบมา จริงๆไม่ต้องเปิดก็ได้นะ เอาตามความรู้สึกอะ แต่ว่าไหนๆก็มีทั้งไลมีทั้งไอแล้วไง มันจะขาดชวายไปได้ยังไงแล้ว มาสักทีเถอะ โอ้โห เล่นตัวจังเลย เดี๋ยวก็ไม่เอาซะหรอก เปลืองเพชรนะเนี่ย สี่สิบละ สี่สิบละ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เออ มา จบไป อีลิเชียน ให้มันจบจบไป ไหนๆก็ทองแล้วก็ต้องมาป่ะ เพราะว่าทองตัวอื่นมันไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ น่ะ
かい。
อันเนี้ย
何でも任せて
เปอร์เซ็นต์สูงนะเราอ่ะ
あ、
มา โอ้ย
今日は新しい日。
ไหนๆก็จะหลุด rate อะเป็นพิวกิมหน่อยไม่ได้หรือไง
本当の患者さんにはち。
แมรี่บวกเท่าไหร่แล้ววะเนี่ย
ソルジャーイーグル、
ไอดีเนี้ยจำไม่ได้ละ
参戦します。
ห้าสิบมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค มา ถ้าทองตั้งขนาดนี้ แล้วก็มันไม่ได้มี เกมนี้มันไม่ได้มีการันตีด้วยนะ ว่าหลุดเลททองไปแล้ว แล้วมันก็จะมาออกการันตีหน้าตู้ไม่มีนะ ไม่ใช่นะ คุณยังต้องลุ้นอยู่
よろしく。
เอลิเชียนมา เออ โอเค ใจชื้นขึ้นมาหน่อย ชวาย นั่นแหละ
エムエムアール附属高校にねん生の
โอเคเรียบร้อย
つば。
มา ทีนี้เราไปลองดูกันกับความคุ้มค่ากันดีกว่า ว่าถ้าจะเปลี่ยน เพราะว่ามันต้องเป็นตัว buff ถูกไหม ถ้าเราจะเอามาแทนที่ เราก็คงต้องเอามาแทนที่ตัวของแน่นอนลิเตอร์อยู่แล้ว ที่เราต้องเอามาแทนถูกปะเหล็กชนะไฟฟ้า โอเค มาลองลิเตอร์ก่อน เหมือนเดิมครับผมทีมทดลองเรา
民の望みとあらば喜んで答えましょう。
ตัว damage ทั้งนั้น
レッドフード。
ตั้ม
マガジンとかできねえのかよ。
ตั้ม
さあ、一番いいところ。
อืม อืม
王国を脅かす者たちに審判無やるよ。
เสียงปืนของหมวกแดงก็ยังมัน สะใจตลอดเวลาจริงๆ เอาลืมลืมลืม ลืมจำกัดเวล ไม่ได้จำกัดเวลก็ซัดไปสามสิบสามล้านนี่ครับผม ก็ว่าทำไม damage มันอลังการงานสร้างอย่างวะ ล็อก scope ก่อน เอาใหม่ มา
リロードするでーっと。王国を脅かす者たち、基本中審判やるよ。集中攻撃の時ですわ。
เนี่ย จะเห็นผลสุดก็ต้องเป็นหมวกแดงนี่แหละ เพราะว่าหมวกแดงมันยิงทะลุตลอดเวลา โอเค damage อยู่ที่ สิบห้าจุดเก้า สิบห้า สิบหก ล้านประมาณนี้ เฉียวเฉียว มันจะได้รู้กันไปเลย เพราะว่า มัน buff damage ยิงทะลุถูกไหมล่ะ
実戦はいつも緊張します。
ดูอีกที
今回もよろしくお願いします。
damage ยิงทะลุ damage ยิงทะลุ เห็นไหม damage บวกคิ อัตราคิเข้าไปอีก สิบแปด ห้า วินาทีด้วย แล้วก็ damage ยิงทะลุ สรุปแล้วก็คือช่วง สิบ วิ ตอนเข้า burst จะบวก damage ยิงทะลุเข้าไปอีกประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และไอยิงทะลุหนึ่งนัดเนี่ย บวก damage น่าจะพิเศษเข้าไปอีกหนึ่งนัดหรือเปล่า ไม่แน่ใจ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน ว่า buff มันจะยังคงอยู่ไหม นี่
努力の成果を
โอ้โห ท่า burst โคตรเท่
味わってください。王国を脅かす者たちに審判の槍を。
อ่ะ ก่อนที่จะไปดู damage ดู buff ก่อนนะจ๊ะ ยิงทะลุ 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 นี่ไง สูตร overcharge แปด วินาที อ่า ได้ อันนี้ skill หนึ่งใช่ไหม เพิ่ม damage ยิงทะลุ สิบห้าจุดสี่แปด แล้วก็ สมการยิงทะลุเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มอัตราคีอันนี้ ห้า วิ โอเค อ่ะ มาดูซิว่าจะแรงไหม ตอนนี้ สิบเจ็ดจุดสี่เก้า เฮ้ย ไม่เลวนะ ทำเป็นเล่น ของตัวลิเตอร์เพิ่มมา สิบห้า สิบหก ล้าน เพราะว่าตัวลิเตอร์ มันเอาจริงๆแล้ว buff damage ของตัวลิเตอร์ก็ไม่ได้เหมาะกับหมวกแดงอยู่แล้ว เพราะว่ามัน buff แค่ ห้า วินาทีถูกไหม แต่ buff ของชวายมัน buff เต็ม สิบ วินาที รีด damage ขึ้นได้ประมาณล้านกว่าๆล้านนิดๆล้านนิดๆล้านนิดๆ เพราะว่าของลิเตอร์ทำให้หมวกแดงทำ damage ได้ประมาณ สิบหก สิบห้า สิบหก ล้าน โอเค หลังจากที่ได้ไปทดสอบตัวทดลองมาแล้วนะฮะสำหรับตัวของชวายเนี่ย ถามว่า support ดีไหม ก็อย่างที่บอกครับผม ค่อนข้างจะออกแบบมา support ให้กับตัวเราเป็นตัวละครที่ support ตัวยิงทะลุอ่ะ ซึ่งตอนนี้ในเกมตัวที่ยิงทะลุแล้วคุ้มๆเลยเนี่ย ก็ไม่พ้นหมวกแดง เพราะว่าหมวกแดงอ่ะเป็นตัวละครที่ยิงทะลุตั้งแต่เริ่มเกม แต่ถ้าอย่างตัวอื่นอย่างเช่นตัวของนิฮิลิสเตอร์ ตัวของอลิส หรือตัวของนากะอะไรเงี้ยที่ที่มีโจมตียิงที่มีกับการโจมตีทะลุอ่ะ มันก็มันไม่ได้เป็นแบบตลอดทั้งเกมใช่ไหมเหมือนมันไม่เหมือนของหมวกแดงที่มันมันมีตลอดทั้งเกม แต่ถามว่าถ้าจะเอาไป buff เหมือนตัวเราอยากจะได้ตัว buff ยิงทะลุให้กับตัวนั้น เหมือนเราปั้นตัวยิงทะลุมาปั้นอลิสมาอะไรอย่างเงี้ย ผมไม่รู้ว่าคนที่ปั้นทีมอลิสอ่ะมันจะมีช่อง burst หนึ่งเหลืออีกไหมอะสิ เอาจริงๆตัว burst หนึ่งที่เพิ่ม attack เยอะๆ หรือเพิ่ม damage ให้กับทีมเราเยอะๆนะตอนนี้เนี่ย ก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเป็น burst หนึ่งเนี่ยจะเป็นสาย heal ซะมากกว่าสาย heal สายแท้งอะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะ มันก็ไม่ค่อยมีตัวที่มันเป็นตัวเพิ่ม attack สักเท่าไหร่ แต่เหมือนตัวของชวายเนี่ยมันก็สำหรับใครที่อาจจะยังหาลิเตอร์ไม่ได้ และตัวเองก็มีตัวยิงทะลุอย่างของอย่างเช่นตัวหมวกแดงอะไรอย่างเงี้ย ก็ เอาชวายมาเข้าทีมก็ถือว่าตอบโจทย์ดีเหมือนกันนะ เพราะว่ามันช่วยทำให้ทำ damage ได้สูสีกับลิเตอร์เลยอะ ลิเตอร์เองนี่ก็ เป็นเรารู้กันทุกคนอยู่แล้วลิเตอร์เป็นตัวละครที่ buff attack ให้ทั้งทีมใช่ไหม damage ดาว damage โดยรวมอ่ะมันดีอยู่แล้วล่ะ แต่เนี้ยเหมือนเผื่อว่าเราอยากจะไปเพิ่ม damage ให้ตัวตัวหมวกแดงของเราโดยเฉพาะอะไรเงี้ยก็ ตัวชวายก็พอได้นะครับผมเอาจริงๆมันก็พอได้แหละ แต่ถามว่า ถ้าทั้งทีมโดยรวมแล้วเนี่ย ผมว่ามันก็ยังสู้ลิเตอร์ไม่ได้อยู่ดี ถ้าเอาภาพรวมนะ ต่อให้มันต่อให้ตัวของชวายเองเนี่ย เป็นตัวที่ทำให้ damage ยิงทะลุอ่ะ มันบวกให้กับทั้งทีมได้ก็จริง แต่ตอนนี้ถามว่าถ้าจะใส่ทั้งทีมให้เป็นทีมยิงทะลุหมดเลยเนี่ยจะมีใคร อ่าอย่างเช่นถ้าใส่ชวายเข้าไปตัวสองนี่ก็ต้องเป็นนากะ เพราะเวลานากะเปิด burst เนี่ย มันจะทำให้ตัวของนากะเองยิงทะลุนะฮะอ่าอาจจะได้ damage ทำ damage โดยรวมเพิ่มได้เข้าไปอีก หรือไอตัวที่สามก็จะมีใครอ่ะ ตัวที่สามก็จะเป็นหมวกแดง อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นอลิสอ่าที่เป็น burst สามที่ ที่มียิงทะลุ ทีมก็จะจำกัดไปหน่อยอ่ะมันค่อนข้างจะจะจำกัดทีมสำหรับไอ้ buff การแบบ ยมโจมตียิงทะลุนะฮะเพราะว่าไอ้ตัวที่ยิงทะลุอ่ะมันยังมีไม่กี่ตัว แต่ว่าไม่รู้ว่าอนาคตอ่ะมันจะมีแบบตัวละครที่มันยิงทะลุมาอีกไหม สุดท้ายทีมเหมือนมันมันเหมือนยังทีมมันยังขาดขาดเกินเกินนะฮะผมมันก็ มันไม่ได้ support ทั้งทีมอ่ะ เอาจริง ๆ แล้วมันก็ยัง <laughs> มันก็ยังสู้ลิเตอร์ไม่ได้อยู่ดี เพราะว่าลิเตอร์มัน buff ทั้งทีมถูกไหม อย่างเช่นเวลาเราใส่ทีมไปเนี่ย damage มันเพิ่มทั้งทีมอยู่แล้ว แต่อันเนี้ย เวลามันไปยิง ทะลุอ่ะ ตัวที่ยิงทะลุที่เป็น damage มันก็มีอยู่แค่ตัวสองตัวไง มันเลยทำให้ผมว่า damage ทั้งทีมอ่ะมันก็ยังไม่หวือหวามาก ถ้ามันจะจะมาปั้นเป็นทีมอะนะ สำหรับตัวชวายนะครับผม แต่ก็สำหรับใครที่ยังไม่มีลิเตอร์ แล้วยังเปิดหาลิเตอร์ไม่ได้สักทีนะครับผมก็ก็เอามาแทนก็ยังพอได้อยู่นะ พอได้นะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับคลิปพูดคุยกันสำหรับตัวละครใหม่ของ NIKKE นะครับผมอัปเดตใหม่ ก็เพื่อนๆคิดเห็นเป็นยังไงเห็นตรงเห็นต่างอะไรยังไงนะครับผมก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง ซี เอ Story ของเรานะฮะก็ฝากช่องของเราเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ